หมิงหมิงมาแล้วจ้า
พี่หมิงกับขุนเขาทำอะไรอยู่ลูก ฮะ แม่ว่าวันนี้ พาแม่ไปสำรวจ สวนไดโนเสาร์หน่อยได้ไหมว่าในนี้ มีไดโนเสาร์น่ะทั้งหมดกี่ตัว แล้วก็มีช้างแมมมอธทั้งหมดกี่ตัวพี่หมิง
ช้างแมมมอสมีสามตัว
ช้างแมมมอธมี2ตัว
แมมมอสมีสองตัว
ว้า ว พี่ขุนเขาดูสิช้างแมมมอธมีสีแดงกับสีเขียวส่วนไดโนเสาร์ขุนเขาเห็นกี่ตัวลูก2ตัว
เรียกว่ามีไข่สองอัน
มี อะไรนะ
สองอัน
รู้ว่ามีไข่2อันเหรอแต่แม่เห็นอะไรรู้ไหมพี่หมิง
เห็นตัวอะไรก็ไม่อยู่เย็ดเย็ด
ฮะ
เห็นตัวอะไรก็ไม่อยู่เย็ด
แล้วเหรอมีตัวอะไรอะ
เย็ด
ไหน เฮ้ยจริงๆด้วยขุนเขา แม่ว่าแล้วเนี่ย มันต้องมีอะไรที่แปลกประหลาดกว่าเพื่อนแน่นอนเลยก็เป็นเจ้าไดโนเสาร์ มีเพิ่มมาอีก2ตัวขุนเขาดูสิแต่ที่แน่ๆเขามาจากไหนเนี่ย หรือว่า
แต่เป็นสี่ตัว
ใช่ก็สรุปแล้วอะว่าในสวนไดโนเสาร์เนี่ยก็จะมีไดโนเสาร์ทั้งหมดน่ะ4ตัวใช่ไหมขุนเขาใช่ไหมพี่หมิง และทีนี้ สายพันธุ์เนี้ยมาจากไหนก็ไม่รู้เพราะว่าอะไรรู้ไหมในนี้เจ้าทีเล็กอ่ะเป็นสีส้มดูสีมือเขามันน่ากลัวมากเลยดูฟันเขาสิ
เขาไม่กินคนหรือเปล่า
เฮ้เขากินคนด้วยเหรอพี่หมิง
โอ้โหเลือดเต็มมือเลย
เฮ้ย มีเลือดเต็มมือด้วยขุนเขาหรือว่าเขาจะกินอะไรเนี่ยระวังตกบ่อน้ำขุนเขาระวังนะ พี่หมิงแล้วหมิงหมิงอ่ะคิดว่าไดโนเสาร์2ตัวเนี่ยมันมาจากไหนลูก มาจากนอกโลก ว่าไปแล้วมันจะมาจากนอกโลกได้ยังไงพี่หมิงไหนเรามาดูซิว่า อันเนี้ยเขาเป็นสายพันธุ์อะไรอะพี่หมิงทำไมเขายืน นิ่งจังเลยอะ พี่หมิงมาดูสิ เนี่ยเขายืนนิ่งมากเลยนะ เฮ้ยหมิงหมิงลองดูสิเขามีลิ้นสีอะไรอะ
เขาไม่กัดเลยอะ
เขาไม่กัดเลยเหรอลูก เฮ้ยอันนี้สีเขียวลำตัวสีเขียวส่วนอันนี้ มันคือพันธุ์อะไรอะปะอุ้ย อาปากได้ด้วยเหรอเนี่ย
คือของเล่น
ว้าวหรือว่า ไดโนเสาร์2ตัวนี้ขุนเขาจะเอามาหลอก ใช่หรือเปล่าขุนเขาเอามาหลอกใช่ไหมครับ อ้าวแล้วมันมาจากไหนอะครับ แม่ว่ามันคงไม่ใช่หรอกพี่หมิง ว่าแต่ว่าเราอะต้องไปตามหาเจ้าของ ว่าใครอ่ะเป็นเจ้าของไดโนเสาร์สองตัวนี้
อันนี้ ไหน
ไหนมันคงไม่ใช่หรอกแล้วเขาจะเอามาได้ยังไงเนี่ยเจ้าทีเล็กเขาเอามาไม่ได้
หาเป็นพ่อลูก
ฮะเขาคลอดลูกเหรอเฮ้ยหรือว่าเจ้าทีเล็กตัวเนี้ยเขาจะคลอดลูกเป็นไดโนเสาร์สองตัวนี้ เฮ้ย จริงเหรอเนี่ยอ้าวแล้วทีเนี้ยในสวนไดโนเสาร์แห่งนี้ขุนเขา จะมีสัตว์ที่แปลกประหลาดจากเพื่อนหรือเปล่าขุนเขากับพี่หมิงอ่ะต้องไปดูนะลูกว่ามีอะไรบ้าง
ไม่ได้ตัวตับมันนู้น
ไหน
สีส้ม
โอ้มีไดโนเสาร์ตรงนู้นด้วยสีส้มสองตัวแต่แม่เห็นอะไรรู้ไหมขุนเขาแม่เห็น
แม่มุ
แมงมุมยักษ์ เฮ้ยไหนเราต้องไปดูแมงมุมยักษ์กันไป
นู้นน่ะ
เฮ้ย แมงมุมยักษ์แมงมุมยักษ์ตัวนี้ทำไมมันมีหลากสีจังเลยอะ ว้าวสวนไดโนเสาร์แห่งนี้สุดยอดเลยนะแมงมุมยักษ์ตัวนี้ มีหลากหลายสีมากเลยดูสิมีสีอะไรกันบ้างเนี่ยมีสีเขียวสีแดงอ่ะพี่หมิงแต่แม่ว่าท้องเขาใหญ่มากเลยนะเนี่ยหรือว่าเขาจะกินอะไรเข้าไปกันเยอะแยะเลยอ่ะเฮ้ยหมิงหมิง แมงมุมนี่กินอะไรเป็นอาหาร กินพืชหรือกินเนื้อ
กินเนื้อ
กินเนื้อใช่ไหมหมิงหมิงคิดว่าแมงมุมเนี่ยเขากินพืชหรือกินเนื้อลูก
เนื้อ
กินเนื้อใช่ไหมเพราะแล้วแมงมุมเขามีพิษไหมคะลูก
มี
มีพิษใช่ไหมครับคุณเขาคิดว่าเขามีพิษไหมครับ มีใช่ไหมอ้าวแล้วตรงนั้นน่ะมันเป็นบ่อน้ำแต่มันมีปลาไหมครับ มีไหม ไม่มีหมิงหมิงล่ะคิดว่ามีปลาหรือเปล่าคะ ไม่มีแต่ว่ามันมีลูกอะไรนะ
อ๋อ
มีลูกออสเต็มไปหมดเลยนะ
แต่ลูกเป็นคน กลัวจระเข้
เฮ้ยหรือว่าจะมีจระเข้ด้วย เฮ้ยจริงเหรอ เฮ้ยแม่ว่าน้ำแบบเนี้ยจระเข้ที่ไหนเขาจะมาอยู่พี่หมิงมันเป็นไปไม่ได้หรอกลูก
แล้วลูกที่กว้างกว่านี้
ใช่จระเข้เขาจะชอบที่กว้างกว่านี้เขาจะไม่มาอยู่ตรงบ่อแคบๆแบบนี้หรอกลูก
เพราะว่าอะไร
ฮะเอาเขาอยู่ไม่ได้ไง <coughs> แต่แม่ว่านะส่วนไดโนเสาร์ตอนนี้ก็จะมีแมงมุมใช่ไหมครับมีแมงมุมยักษ์
มี
<coughs> แล้วก็จะมี
เห็ด
เห็ดด้วยเห็ดยักษ์เหรอแล้วก็จะมีช้างแมมมอสสงสัยต้องเป็นตัวผู้กับตัวเมียแน่นอนเลยอ่ะ
ก็มีช้างแมมมอส แล้วก็มีตามมอเตอร์ไซค์
อุ้ยมันมีมอไซค์ด้วยว้ายแล้วก็มีอะไรน่ะมีไข่ไดโนเสาร์สองฟองเห็นหรือเปล่านะ ว้าว มีไข่ไดโนเสาร์แล้วก็มีอะไรพี่หมิง อะไรนะนี่ ตัวใหญ่
ป๊อกป๊อก
คอ อุ้ยมันไม่ใช่บอกบอกแล้วเนี่ย อันเนี้ยเขาเรียกว่าไดโนเสาร์คออะไรคะ ไดโนเสาร์คอยาว
กินพืชกินเนื้อ
หรอไดโนเสาร์คอยาวเขากินแต่พืชลูกเขาไม่ได้กินเนื้อ แล้วหมิงหมิงคิดว่าสวนไดโนเสาร์ในนี้เขาดีไหมลูก
ไม่ดี
ไม่ดีทำไมถึงไม่ดี
เพราะว่ามันน่ากลัวเกินไป
น่ากลัวเกินไป น่ากลัวตรงไหน แม่ไม่เห็นน่ากลัวเลยอ่ะ แม่ว่านะเขามีสัตว์ต่างๆ ให้เราดูเยอะแยะมากมายเลยอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นแมงมุมยักษ์ แล้วก็จะมีช้างแมมมอสด้วย มีไดโนเสาร์ แล้วก็ที่แน่ๆแม่เนี่ยไปเจอกับเจ้าไดโนเสาร์มาจากไหนก็ไม่รู้ว่าสองตัว อยู่ตรงนู้นน่ะ สงสัยต้องเป็นของพี่นายแน่นอนเลยอ่ะ
วันนี้แล้ว
อ้าว
ไม่ได้ค่ะพี่นาย
อ๋อ อันนี้ไดโนเสาร์ของพี่นายเหรอครับอุ้ยในที่สุดน่ะ เราก็รู้แล้วว่าไดโนเสาร์สองตัวเนี้ยเป็นของใครสรุปแล้วว่าเป็นของพี่นายนี่เองว้ายแม่ก็นึกว่าเขามาจากไหน สรุปแล้วถ้าใครชอบคลิปนี้เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันเข้ามาเยอะๆนะคะ ในสวนไดโนเสาร์แห่งนี้มีสัตว์ต่างๆ ให้เราเรียนรู้เยอะแยะมากมายเลย และอีกอย่างบรรยากาศก็ดีด้วย อย่าลืมเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันเข้ามาเยอะๆนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตาม
ช่องอาหมิงหมิงทีวีด้วยครับพี่
บ๊ายบาย